แพ้แป้งสาลีกินแป้งอะไรดี
club สุขภาพกับอออส
ในวันนี้ยังคงพูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของการแพ้อาหารอยู่ค่ะ แต่เป็นในเรื่องของการแพ้ Gluten ที่อยู่ในข้าวสาลีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราแพ้ผลิตภัณฑ์ที่มีแป้งสาลีเป็นองค์ประกอบ เราจะไปเลือกกินแป้งอะไรดี การแพ้ Gluten ตอนนี้เนี่ยถือได้ว่ามีจำนวนคนที่แพ้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เยอะมากขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าอย่างตัวอออสเองตอนนี้ก็ทำงานในการดูแลงานทางด้านอาหารโภชนาการ ให้กับโครงการละออพลัสของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตก็พบว่ามีเด็กในแต่ละเทอมที่เข้ามาเรียนนะคะ มีลักษณะของการแพ้อาหารเนี่ยเยอะและหนึ่งในนั้นก็คือการแพ้แป้งสาลีค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะออกแบบเมนูอาหารให้กับน้องๆนะคะ บางครั้งเราไปออกแบบพวกพาสต้ามักกะโรนีน้องกลุ่มนี้จะทานไม่ได้ค่ะ เราจะต้องเลือกแป้งชนิดอื่นมาทำอาหารให้น้อง ในคนที่แพ้ Gluten นะคะ ซึ่งเป็นโปรตีนที่อยู่ในแป้งสาลี เวลาที่กินอาหารกลุ่มพวกนี้ไป ระบบภูมิคุ้มกัน มันก็จะไปตอบสนองไปทำลายเซลล์ของลำไส้เล็ก จะทำให้ไม่สามารถดูดซึมในเรื่องของสารอาหารต่างๆได้ เพราะฉะนั้นในคนที่มีปัญหาการแพ้ Gluten ก็จะมีอาการในเรื่องของท้องอืดปวดท้อง ท้องเสีย อาหารไม่ย่อย อ่อนเพลีย มีผดผื่นคันเกิดขึ้น แสบร้อนที่ยอดอกหรือว่ากลางอก รวมทั้งปวดในข้อ อาการต่างๆเหล่านี้จะเป็นสาเหตุหลักเลยค่ะ ที่ทำให้คนที่แพ้โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กนะคะ ก็อาจจะไม่สามารถที่จะกินอาหารได้ในปริมาณที่ควรจะได้รับ ทำให้เกิดการขาดสารอาหารได้ เด็กอาจจะมีพัฒนาการการเติบโตร่างกายที่ช้าลง ทำให้เขานั้นเนี่ยตัวเล็กนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการแพ้นะคะ โดยเฉพาะการแพ้โปรตีนแบบนี้ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นการแพ้ในขั้นรุนแรง หรือไม่ก็อาจจะเป็นการแพ้แบบต่อเนื่องก็ได้นะคะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือจะต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของการกินอาหารที่มีแป้งสาลีเป็นองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาทำความรู้จักกันค่ะว่ามันมีอาหารอะไรบ้างนะคะ ที่มีแป้งสาลีเป็นองค์ประกอบตัวอาหารหลักๆเลยค่ะ ที่มีแป้งสาลีเป็นองค์ประกอบอยู่จำนวนมาก ก็อย่างเช่น อาหารในกลุ่มประเภทพวกเมนูเส้นค่ะ นึกกันออกไหมคะว่ามีเส้นอะไรบ้างที่ใช้แป้งสาลี ก็อย่างเช่นเส้นพาสต้า พวกมักกะโรนี สปาเกตตี้ เพราะนั้นถ้าเรามีลูกน้อย และเขามีการแพ้แป้งสาลี เราจะให้เขาทานผลิตภัณฑ์เส้นพวกนี้ไม่ได้เลย แล้วก็บะหมี่เหมือนกันค่ะ บะหมี่ก็ผลิตมาจากแป้งสาลีนะคะ บะหมี่ไข่ รวมทั้งในเรื่องของบะหมี่สำเร็จรูปที่เป็นซองๆอะค่ะ ที่นิยมทานกัน อันนั้นก็มีแป้งสาลีเป็นองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกทานจำเป็นจะต้องดูที่ฉลากเป็นสำคัญด้วย อีกกลุ่มหนึ่งค่ะเป็นกลุ่มของเมนูอาหารว่างก็อย่างเช่นขนมจีบซาลาเปาปาท่องโก๋เกี๊ยวเป็นไงคะพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราแพ้โปรตีนจากแป้งสาลีเราจะเลือกทานไม่ได้เลยนะคะสำหรับเนื้อสัตว์ค่ะอ้าวแล้วเนื้อสัตว์มี แป้งสาลีมาได้ยังไงคะเพราะเราสั่งหมูสั่งไก่สั่งกุ้งมากินนะคะไม่ได้กินแป้งสาลีอย่าเพิ่งเข้าใจแบบนั้นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่มีการแปรรูปอย่างเช่นกรณีที่เราทานเจเราจะพบเป็นอะไรคะเป็นเนื้อปลอมใช่ไหมคะอาจจะเรียกว่าเป็นเนื้อที่ผลิตจากถั่วเหลืองใช่ไหมคะก็อาจจะมีส่วนผสมของการมีแป้งสาลีลงไปในส่วนผสมของเนื้อชนิดนั้นซึ่งทำเป็นเนื้อเทียมออกมาดังนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะหรือไม่ก็บางทีเรากินเนื้อสัตว์แต่ว่ามีการคลุกหรือผสมแป้งเพื่อทำให้คุณสมบัติของเนื้อสัตว์นั้นอร่อยมากขึ้นอย่างเช่นไก่ทอดไงคะไม่ใช่ว่าทอดแค่เอาไก่ไปลงในน้ำมันแต่ทำไมคะมีการคลุกแป้งสาลีคลุกเกล็ดขนมปังเพื่อให้เป็นความกรอบความอร่อยดังนั้นในคนที่แพ้แป้งสาลีก็จะเลือกทานเนื้อสัตว์แปรรูปกลุ่มพวกนี้ไม่ได้หรือแม้กระทั่งแฮมเบอร์เกอร์ตัวขนมปังก็ทำมาจากแป้งสาลีแม้กระทั่งในตัวเนื้อสัตว์ก็อาจจะมีการคลุกเคล้าแป้งสาลีเพื่อทำให้เนื้อสัมผัสของเนื้อสัตว์นั้นเนี่ยนุ่มได้เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ถ้าเราเป็นคนแพ้แป้งสาลีหรือว่าเรามีบุคคลในบ้านโดยเฉพาะเด็กเล็กนะคะมีการแพ้แป้งสาลีการทราบในเรื่องของส่วนประกอบอาหารเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะคะไม่เช่นนั้นแล้วเราจะไม่รู้เลยว่าอาหารที่กำลังหยิบทานนั้นเนี่ยมีแป้งสาลีเป็นองค์ประกอบหรือเปล่า ต่อไปนะคะก็คือในเรื่องของพวกเมนูของหวานนะคะจะพบเห็นได้ในกลุ่มพวกที่เป็นเบเกอรี่ค่ะขนมปังเป็นไงคะทานกันใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะแป้งสาลีทั้งนั้นเลยนะคะเค้กโดนัทแพนเค้กพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กหรือว่าคนที่แพ้แป้งสาลีก็จะกินผลิตภัณฑ์พวกนี้ไม่ได้เป็นไงคะน้องๆที่กินแป้งสาลีแล้วมีอาการแพ้จะมีตัวเลือกในการรับประทานอาหารน้อยลงตัวอาจารย์เองก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกันค่ะตอนจัดอาหารโดยเฉพาะวันไหนที่เสิร์ฟบราวนี่ให้กับน้องๆใช่ไหมคะเขาก็จะมีความสุขแต่เด็กที่แพ้เขาก็จะนั่งมองนะคะว่าเขารู้ตัวค่ะว่าเขาทานไม่ได้เพราะนั้นเราอะในฐานะคนที่ดูแลทางด้านอาหารเด็กเราก็ต้องพยายามค่ะทำขนมที่ใกล้เคียงกับเพื่อนที่เขาทานแต่เราไม่ใช้แป้งสาลีค่ะเราไปใช้แป้งชนิดอื่นค่ะอย่างเช่นแป้งข้าวเจ้ามาทำบราวนี่ให้เขานะคะพอเขาเห็นว่าหน้าตาคล้ายกับของเพื่อนเลยเขาจะมีความสุขมากแต่เราก็ต้องอธิบายบอกเขาเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าบราวนี่ที่มีหน้าตาเหมือนกันเนี่ยเวลาเขาไปซื้อหรือว่าเขาไปทานข้างนอกเขาจะทานได้ซึ่งมันเป็นบราวนี่ที่เป็นแป้งสาลีไม่ใช่เป็นแป้งข้าวเจ้าอย่างที่เราทำก็ต้องมีการสื่อสารบอกนะคะโดยเฉพาะเด็กเล็กเขาอาจจะไม่สามารถรับทราบหรือว่าจำแนกได้ ทีนี้อาหารกลุ่มเสี่ยงอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่อาจจะมีแป้งสาลีเป็นองค์ประกอบแต่เราอาจจะละเลยอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าละเลยค่ะอาจจะใช้คำว่าไม่ได้สังเกตว่าในส่วนประกอบนั้นเนี่ยมีแป้งสาลีอยู่อย่างเช่นกลุ่มพวกอาหารกระป๋องค่ะซุปก้อนเครื่องปรุงรสต่างๆอย่างเช่นเต้าเจี้ยวซอสปรุงรส ซอสน้ำมันหอยอะไรพวกนี้นะคะซีอิ๊วขาวอาจจะมีแป้งสาลีเป็นส่วนประกอบอยู่ในส่วนผสมดังนั้นถ้าเพื่อความให้เกิดความมั่นใจนะคะแล้วแน่ใจจริงๆว่า มันจะมีหรือไม่มีนะคะอย่าคาดเดาค่ะไปอ่านตัวฉลากของสินค้าเลยนะคะเขาจะเขียนระบุบอกเลยว่ามีแป้งสาลีหรือว่าไม่มีนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้อีกอันนึงนะคะที่น่าสนใจก็คือว่าคนที่แพ้แป้งสาลีเนี่ยนะคะควรจะต้องงดการออกกำลังกายมีการศึกษางานวิจัยว่าคนที่แพ้แป้งสาลีจะมีอาการกำเริบมากขึ้นเมื่อมีการออกกำลังกายอย่างหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะงดการออกกำลังกายหลังจากการกินอาหารเนี่ยประมาณ 2-4 ชั่วโมงเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้อาการแพ้แป้งสาลีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเกิดแบบรุนแรงซึ่งลักษณะแบบนี้เราพบอยู่ในกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นตอนปลายถึงผู้ที่มีอายุประมาณ30 ปีนะคะ เราจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยมีแป้งที่เกิดขึ้นจากธัญพืช อื่นๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยแต่ด้วยความที่เราอะค่ะ นิยมบริโภคอาหารตะวันตกเราจึงรับผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากแป้งสาลีเป็นจำนวนมากและทำให้เกิดในเรื่องของการแพ้ดังนั้นออก็เลยอยากจะนำเสนอว่าจริงๆแล้วเราสามารถกินอาหารไทยหรือขนมไทยที่ไม่ได้ใช้แป้งสาลีอะค่ะมาเป็นส่วนประกอบมันก็จะสามารถที่จะทำไมคะเป็นทางเลือกได้เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างถ้าเราอยากกินเมนูเส้นใช่ไหมคะเราแพ้แป้งสาลีเราก็ไม่กินบะหมี่สีเหลืองค่ะใช่ป่ะแต่เราเลือกกินอะไรคะเมนูเส้นที่ผลิตจากแป้งข้าวเจ้าอย่างเช่นเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่เห็นไหมคะอร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็ไม่เกิดอาการแพ้ด้วยหรืออาจจะเลือกแป้งอื่นๆในการทำอาหารแทนในเรื่องของแป้งสาลีอาจจะเป็นแป้งข้าวโพดก็ได้แป้งถั่วเหลืองก็ได้หรือไม่ก็กลุ่มพวกพืชที่ให้แป้งเยอะๆอย่างเช่นพวกเผือกมันหรือฟักทองก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเด็กที่แพ้แป้งสาลีไม่กินเบเกอรี่ใช่ไหมคะเขาทานไม่ได้ออก็จัดขนมไทยให้น้องเลยค่ะเป็นอะไรคะขนมกล้วยขนมฟักทองน้องก็จะสามารถทานขนมได้นอกจากนั้นแล้วนะคะในเนื้อสัตว์ก็ยังทานได้ปกติแต่ว่าไม่มีการไปคลุกในเรื่องของโป้งแป้งที่มันเป็นแป้งสาลีทำให้กรอบน้ำมันก็ยังคงใช้ได้นะคะแต่ก็พึงระมัดระวังในเรื่องของเครื่องปรุงรสเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะทำอาหารโดยไม่ต้องใช้แป้งสาลีได้แล้วก็เป็นการหลีกเลี่ยงป้องกันในเรื่องของการแพ้ที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะพบกันใหม่นะคะใน club สุขภาพกับออสได้ในทุกวันจันทร์หากมีข้อสงสัยนะคะสามารถที่จะ inbox หรือไม่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งค่ะ